จะเป็นนะครับ เป็นถ้ำพระนะครับ มีหลังคานะครับ ที่ทำด้วยชะโงกหินนะครับ บริเวณนี้นะ ฝั่งด้านนี้นะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมมีผ้าเหลืองพระนะครับ ไม่รู้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงนะครับ เห็นไหม เป็นถ้ำนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่ามีเตาโบราณนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือใส่ฟืนบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เอาหม้อวางไว้ตัวนี้คือคือปั้นด้วยดินเหนียวนะครับ ก็เป็นเตา โบราณนะครับ สวัสดีครับ ผมเต้พาเที่ยวป่านะครับ ผมคลิปนี้นะครับ ผมได้อยู่ที่บริเวณกลางป่านะครับ ผมที่บ้านนาสีนวลนะครับ ผมอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ผมซึ่งคลิปนี้นะครับ หลังจากคลิปก่อนนะครับ ที่ผมพาไปชมนะครับ ที่พักสงฆ์พระนะครับ ผม คลิปนี้นะครับ ผมได้เดิน ตัดมาอีกเขาลูกหนึ่งนะครับ ผมซึ่งได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านนะครับ ที่ขึ้นมาหาของป่านะครับ ชาวบ้านบอกว่านะครับว่ามีอยู่สถานที่หนึ่งนะครับ ผม ที่พระท่านนะครับได้ทำเป็นที่พักไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นถ้ำนะครับ เป็นชะโงกหินนะครับ แล้วก็มี ผ้าเหลืองพระนะครับ อยู่บริเวณนั้นนะครับ ผม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าสถานที่แห่งนั้นนะครับ จะมีความน่ากลัวหรือข้าวของเครื่องใช้ของพระยังอยู่ครบไหมนะครับ ผมซึ่งวันนี้นะครับ อย่าเพิ่งกดรีนะครับ ผมวันนี้ผมจะถือโอกาสนะครับ พาคนดูทุกคนนะครับ ได้เดินป่าชมธรรมชาติไปพร้อมกันกับผมเลยนะครับ ไปครับ เราเดินทางกันเลยดีกว่า หลังจากที่เดินมาได้สักพักนะครับ ผมสิ่งที่ แปลกประหลาดใจมากนะครับ ก็คือเป็นชะโงกหินนะครับ ผม ซึ่งต้องเล่าก่อนเลยนะครับว่า ภูเขานะครับ แถบอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ จะไม่ค่อยมีถ้ำที่เป็นแบบ ถ้ำขนาดใหญ่นะครับ ส่วนมากนะครับ จะเป็นถ้ำแบบชะโงกหินออกมานะครับ ยื่นออกมานะครับ ซึ่ง ชาวบ้านนะครับ ที่ขึ้นมาหาของป่านะครับ ผมบริเวณนี้นะครับ ก็จะ ใช้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ ในการหลบฝนนะครับ ผมแล้วก็พัก ค้างคืนนะครับ อยู่กลางป่านะครับ ก็เป็นชะโงกหินเยอะมากเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ พาดูทุกคนนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ นี่ เดินมาได้สักพักนะครับ ผมก็ เป็นเขา เป็นเป็นคล้ายๆกับต้นเสานะครับ ผมคล้ายๆกับถ้ำเกียรติที่ผมเคยพาไปถ่ายมานะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านล่างนะครับ นี่ครับก็คือแกนเขาเล็กนิดเดียวเองนะครับแต่เสามีขนาดใหญ่มากนะครับ โอ้ นี่ครับ ใหญ่มากเลยนะครับ โอ้เห็นไหมครับ โอ้เป็นความสวยงามทางธรรมชาตินะครับอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมชอบมากนะครับ นี่ โอ้เห็นไหมครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินตัดลงไปด้านล่างนะครับเพราะว่า จริงๆนะครับ ผมดูจากพิกัดแล้วน่าจะอยู่โซนด้านล่างเพราะว่าผมมาจากเขาฝั่งด้านหลังนะครับ ซึ่งผมอยากจะเดินตัดมาเลยนะครับซึ่งผมจอดรถก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่คิดว่ามาเส้นทางนี้น่าจะใกล้กว่าก็เลยเดินตัดมาดูนะครับผม พอเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนจะเป็นกับลานหินกว้างนะครับ ซึ่งผมเดินลงมาเขาฝั่งด้านบนนะครับผม ซึ่งอยู่คนละลูกนะครับกับ ตัวที่พักสงฆ์ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับถ้ำพระนะครับ นี่นะครับด้านล่างนะครับน่าจะเป็น พุทธอุทยานถ้ำเกียรนะครับเห็นหลังคาสีเขียวๆนั่นไหมครับ จะอยู่ต่ำสุดนะครับติดกับหมู่บ้านนะครับ ไปเราหาทางลงไป ข้างล่างกันนะครับ ก็คือแปลกประหลาดใจมากก็คือ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นลานหินที่กว้างมากนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับคือจอดฮอได้เลยสบายนะครับ ผมมองเห็นฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นก้อนหินอะไรสักอย่างนะครับแปลกประหลาดนะ เราไปสำรวจดูนะครับ อ๋อ เป็นชะโงกหินนะครับ หลายก้อนเลยนะ เป็นดานหินทั้งหมดเลยนะครับ โอ้เห็นไหมโคตร Amazing เลยครับ ถ้าคนดูคนไหนมองเห็นเป็น คล้ายกับอะไรนะ คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปหน่อยนะครับ ต้นไผ่ฝั่งนี้นะครับ ยืนต้นตายหมดแล้วนะ หน่อไม้ไร่นะครับ ป๊อด โอ้ ใหญ่มากเลยนะครับยิ่งเข้ามาใกล้ๆนี่โอ้ย โอ้เห็นไหมครับ คนดูคิดว่าหินก้อนนี้นะครับคล้ายกับอะไรนะครับ รบกวนช่วยผมคิดหน่อยนะครับ โอ้มีความใหญ่มากเลยนะครับ อายุน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า เป็นพันๆปีตั้งแต่ยุคไอ้ดึกดำบรรพ์แล้วผมว่านะครับ เพราะว่าพื้นผิวของดินก็คือ ก่อนหมดแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินทางลงไปตามหานะครับเป็นถ้ำพระของเราในวันนี้นะครับผม จะเดินลงไปด้านล่างฝั่งด้านนี้นะครับ ระหว่างทางเดินนะครับไม่รู้ว่า เขาเอาหินเรียงกันไว้ทำไมนะครับ บริเวณนี้นะ อ๋อ นี่ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ ทางเดินจงกรมหรือเปล่านะครับ สถาน น่าจะ เคยเป็นทางเดินจงกรมนะครับผมว่านะ ภูมิประเทศนะครับบริเวณนี้จะเป็นดานหินนะครับเยอะมากนะครับ จะไม่ค่อยมีป่าที่แบบ พื้นดินเท่าไหร่นะครับ โล่งมากเลยนะครับเป็นดานหินที่กว้างมากนะครับ ก็นะครับหลังจากที่ เราได้ลงมานะครับน่าจะ ใกล้ถึงบริเวณนะครับถ้ำพระหรือเปล่าเพราะว่าบริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับ มี ชะโงกหินนะครับแล้วก็ถ้ำน้อยใหญ่จำนวนมากนะครับก็คือก้อนใหญ่มากเลยนะครับ ก็ขออภัยในเสียง ดังด้วยนะครับ โอ้โหตัวนี้ก็เป็นถ้ำนะครับชะโงกหินตัวใหญ่มากเลยนะครับ ก็ฝั่งด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็น สับปะรดป่านะครับ เป็นแนวหินยาวไปเลยนะครับ น่าจะใช่หรือเปล่านะครับ ฝั่งด้านบนนะครับผมเห็นเป็น เป็นชะโงกหินที่ใหญ่มากเลยนะครับ ก็เป็น เป็นจะคล้ายๆชะโงกหินนะครับไม่เชิงว่ากับถ้ำนะครับ นี่ครับ จะเป็น ถ้ำขนาดเล็กนะครับเป็นโถงเข้าไปเลยนะ ข้างบนนะครับ โอ้ ใหญ่มากเลยนะครับ จะเป็นป่าสับปะรด นะครับ นี่ โอ้นี่ครับ มีเชียงโอหินเยอะมากเลยนะครับ โหน่าจะใช่แล้วนะครับผมว่านะ บริเวณด้านหน้าของเรานะครับ จะเป็นนะครับ เป็นถ้ำพระนะครับมีหลังคานะครับที่ทำด้วยชะโงกหินนะครับบริเวณนี้นะ ซึ่งน่าจะไม่มีพระอาศัยอยู่แล้วนะครับ ก็มีความเก่ามากนะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับมีพระพุทธรูปนะครับ น่าจะพระท่านน่าจะปักกลดบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมโอ้ คือมีขนาดกว้างมากเลยนะครับกันแดดกันฝนได้สบายเลยนะครับ มีเศษนะครับข้าวของเครื่องใช้นะครับบริเวณนี้นะ โอ้ นี่ก็คือจะเป็น โถงถ้ำอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอ้ ด้านล่างนะครับผมมีผ้าเหลืองพระนะครับ ไม่รู้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงนะครับเห็นไหม เป็นถ้ำนะครับ โอ้ โห เสาหินบริเวณนี้ ใหญ่มากเลยนะครับ อ๋อ นี่ครับผม ก็คือเป็นเสาตั้งตะหง่านขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหม อ๋อ โอ้ครับก็คือบริเวณนี้นะครับ เป็น นี่ต้นนี้คือใหญ่ มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม ด้านล่างก็เป็น โถงถ้ำนะครับ โอ้หลบฝนได้สบายนะบริเวณนี้ ป่าโถงมากเลยนะครับ ตัวนี้ร่องรอยของ เสื่อหรือเปล่าครับใช้กันฝนหรือเปล่า มีไม้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสังกะสีนะครับ โอ้ โอ้ชันมากครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เหมือน สองภาคฝั่งนี้นะครับจะเป็นกำแพงหินนะ คือสูงมากเลยนะครับ แต่แปลกนะครับสะอาดมากเลยนะมันมีใครมากวาดไว้หรือเปล่า หรือว่าต้นไม้ไม่ได้ผลิหรือเปล่านะครับ เป็นกำแพงหินนะครับ โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเสาหินเมื่อ ที่ผมพาดูข้างบนเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งมี ความสวยมากนะครับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ดีเลยนะผมว่า ก็คือแปลกหูแปลกตานะครับเราดูมันจะมีความขาวของเนื้อหินนะครับ ซึ่งเป็นคล้ายๆกับเสาเลยนะ ตั้งอยู่กลางป่าเลยนะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นเสาอีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่ที่ผมลงมาจะเป็นข้างบนฝั่งด้านนี้นะครับ ผมเห็นมองไปแวบๆนะครับผม เดี๋ยวลงไปด้านล่างดูนะครับ ข้างล่างนะครับ เหมือน ขวดน้ำยังใหม่มากเลยนะ เหมือนว่ามีใครเพิ่งมาบริเวณนี้นะครับขวดคนนี้นะ โอ้นี่ครับ ก็คือมีความแบบ โอ้ ใหญ่มากเลยนะครับ โอ้มีรังแตนด้วยนะฝั่งด้านนี้นะครับ ตัวนี้เคยเป็น น่าจะเป็นที่ต้มน้ำของพระท่านหรือเปล่านะครับบริเวณนี้นะ ข้างบนก็รังแตนนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่ามีเตาโบราณนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือใส่ฟืนบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เอาหม้อวางไว้ตัวนี้คือคือปั้นด้วยดินเหนียวนะครับ ก็เป็นเตา โบราณนะครับ ซึ่งน่าจะไม่มีแล้วนะครับ น่าจะ เป็นดินกับแกบนะครับ ดินเหนียวกับแกบ ปั้นนะครับ โอ้คือใหญ่มากเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้นะ อ๋อ ก็น่าจะร้างแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะไม่มีพระแล้วนะครับ น่าจะไม่มีใคร มาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับกรมป่าไม้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนนะครับ อ๋อ ตัวนี้นะครับ โอ้ ตัวนี้สวยกับต้นใหญ่กว่าอีกนะครับ เห็นไหม ที่แปลกมากก็คือนี่ครับ ผ้าเหลืองพระทำไมทำไมอยู่บริเวณหน้าผานะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่แห่งนี้หรือเปล่านะครับ เป็นผ้าเหลืองพระเลยนะครับ สองผืนเลยนะครับ แล้วก็ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งไม่มีใครให้คำตอบเราได้นะครับ โอ้ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หมดแล้วนะครับ ของอันนี้ก็เป็นสังกะสีนะครับ มีเศษของถัง แล้วก็สังกะสีนะครับ อืม โห ก็คือเป็นกำแพงหินนะครับ ที่มีความ สวยสดงดงามมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับได้พามา ชมนะครับเป็นคล้ายๆกับ น่าจะมีพระท่านมาทำไว้นะครับ จะไม่ใช่สำนักสงฆ์นะครับจะเป็นแค่เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่พักของพระนะครับที่พระธุดงค์ของท่านนะครับที่ ท่านได้อยากปลีกวิเวกออกมาจาก ความวุ่นวายนะครับจากเมืองจากหมู่บ้านนะครับผมขึ้นมาทำสมาธิวิปัสสนานะครับ อยู่ที่บนเขานะครับผมซึ่งสถานที่บริเวณนั้นก็ อย่างน้อยๆก็ที่ท่านเรียกก็สามารถ กันแดดกันฝนได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่เจอท่านแล้วนะครับอาจจะเป็นแค่ร่องรอยในอดีตที่ผ่านมานะครับผมเหลือไว้แต่เพียง สถานที่นะครับผมแล้วก็พระพุทธรูปนะครับ คร่าวๆก็ ดูจากสภาพแล้วนะครับ น่าจะ คงไม่มีพระขึ้นมาอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ จบตอนนี้ก็จะขอตัวนะครับผมเดินลงเขาก่อนนะครับเพราะว่าผมขึ้นมานะครับอีกลูกหนึ่งนะครับซึ่งผมต้องเดินกลับไปนะครับ ทางเดิมครับระยะทางไม่ต่ำกว่าห้ากิโลเมตรนะครับผม ก็คือเดินในป่าก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับผม คลิปนี้นะครับจะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกกำลังใจนะครับที่คอมเมนต์ผมแล้วก็ให้กำลังใจผมนะครับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ